นายกรัฐมนตรีต้องสั่งงางามไม่ใช่ลูกแง่นะที่จะต้องมีคนประกบคอยคนมาต้องตัดบทอะไรทันทีนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับคนอื่นๆนะขนาดนี้วันนี้เราต้องการนายกรัฐมนตรีที่มีภาวะผู้นำและเนี่นะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของชาติได้นายกรัฐมนตรีก็เหมือนนักมวยน,นะครับซึ่งเวลาขึ้นชกเนี่ยพี่เลี้ยงเนี่ยขึ้นไปชกด้วยไม่ได้นะเออใช่พี่เลี้ยงเนี่ยนะครับจะทําหน้าที่อยู่ที่ข้างมุมได้เท่านั้นและก็ช่วงหมดยกพักยกเนี่ยก็ขึ้นไปไปสอนไปให้น้ําไปอะไรได้แต่ทันทีที่มีเสียงระครังว่า เริ่มยกต่อไปนั่นพี่เลี้ยงต้องลงมาบางเวทีมวยที่มันโกลาหลนก็คือว่านักมวยแพ้พี่เลี้ยงไม่ยอมแพ้ก็เกินไปชกกันอะไรกันเนี่ยไอ้นั่นคือผิดกติกาไม่เป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นเวทีทางการเมืองก็เหมือนเวทีของการต่อยมวยนัย่นแหละมีพี่เลี้ยงได้แต่ต้องอยู่ข้างเวทีเพื่อจะอธิบายต่อนะครับถึงพัดเพื่อไทย แบบไม่อคติเลยว่าเวลาที่คุณอุ้งอิงไปเนี่ยนะครับตามที่ต่างๆนขนาดซ้ายคุณหมอชนนด้นะครับและก็อีกข้างหนึ่งาาทางไอนัทวุฒิเวลานักข่าวถามคุณอุ้งอิงเนี่ยแต่ละประเด็นประเด็นพอประเด็นไหนเนี่ยนะครับนัทวุฒิพวดขึ้นมาเลยและแต่ละพื้นที่เนี่ยเยอะแยะมากมายนะ และผมก็เชื่อว่าคําถามเหล่านั้นปูงยิงสามารถตอบเองได้ไดคนอยากฟังแคนดิเดตนาย,ยกรัฐมน <c oughs> ตรีซึ่งจะต้องสแสดงภาวะผู้นําที่สูงมาก <c oughs> และเนี่ยนะครับเมื่อในแคนดิเดตนาย,ยกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับต้องมีพี่เลี้ยงตะประกบตลอดเพราะเวลาเป็นนาย,ยกรัฐมนตรีจะพาพี่เลี้ยงไปด้วยไม่ได้นะอืเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครคิดยังไงผมไม่ทราบจริงอยู่ ทั้งคุณหมอชนนานและนัทวุฒิพูดดีกว่าคุณอุ้งยิงแน่นอนอแต่สองคนนั้นไม่ได้มีนะครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนัทวุฒิก็ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเหมือนกับผมเนี่ยคุณหมอชนนานฐานะหัวหน้าพักนี่ยนะครับซึ่งสามารถตอบในบางประเด็นได้แต่ว่าเขาอยากฟังแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผมไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้เนี่ยนะครับใครเป็นคนออกแบบ แต่นี่คือการเลือกผู้นําประเทศอืมในเวทีแบบนี้จะพาพี่เลี้ยงเนี่ยยืนข้างได้ให้กําลังใจได้แต่ไปตอบแทนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมไม่ได้แสดงว่าไม่ไมเพราะว่าุทศาสตร์มันจะสูญเสียภาวะกานเป็นผู้นําเลยเพราะถามปัญหาการเมืองถามคุณอุงอิงอ้่งนัทวุฒิตอบหรือว่า คุณหมอชนน่านตอบเขาอยากฟังคุณอุ้งยิ้งในฐานะที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าในตําแหน่งเนี้ยนะครับเมื่อคุณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วหรือประเด็นทางการเมืองอื่นๆนั้นคุณต้องเป็นผู้ตอบคําถามนี้แต่ว่านี่นะครับพอการประกบไปเนี่ยกลัวว่าคุณอุ้งยิงจะตอบแล้วมีปัญหาก็จะต้องรีบตอบแทนเลยเห็นไหม ถามว่าคุณนุงยิ่งมีความรู้สึกไหมผมว่านานานเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะเพราะบางคําถามในตัวเองก็สามารถที่จะตอบได้แต่ว่าในสายตาผู้คนนั้นนี่ทําให้เสียภาวะการเป็นผู้นํา <c oughs> คนก็ดูว่าเป็นลูกแง่นะใช <c oughs> <c oughs> ่ใช่ <c oughs> เพราะคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องมีความสมาร์ทไม่ว่าเป็นผู้หญิงไม่ว่าเป็นผู้ชายคุณนุงยิ่งอายุสามสิบหกเกินสามสิบห้าตามรัฐธรรมนูญเป็นนายกได้นะครับจบปริญญาโท มีคุณสมบัติพร้อม,อมตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าวุฒิภาวะหรือภาวะผู้นําทางการเมืองนี่มันเรื่องใหญ่มากใมาใครคิดยุทธศาสตร,ร์นี้เนี่ยนะครับผมว่าคิดผิดเลยอืเพราะเมื่อเวลาคุณอุ้งยิ้งไปไหนเนี่ยในฐานะนายกรัฐมนตรีสมมุติเาเดินไปไปถึงนั่นเขาต้องตอบนะเขาต้องยืนพูดอย่างสง่างาม,งามฐานะเป็นผู้นำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าเอาละคุณหมอโจนานเป็นหัวหน้าพักยังไงก็ตามแต่ว่ารู้ว่าในทางปฏิบัติคุณอุ้งยิงมีอำนาจสูงสุดตรงนั้นที่ยืนกันอยู่สามคนมแต่ว่าอพอคำถามอะไรเนี่ยซึ่งเป็นคำถามพื้นๆไม่ได้คำถามสลับซับซ้อนแต่ถามเป็นภาษาจีนก็ว่าไปอย่างก็ <laughs> เป็นภาษาไทยซึ่งสามารถตอบได้หรือว่าตัวเองจะไม่ตอบคุณอุงยิงก็ต้องพูดนะ ว่าประเด็นทางการเมืองถ้าเกี่ยวข้องกับพรรคก็ให้คุณหมอชนน่านไปถ้าประเด็นทางการเมืองอื่นๆก็ให้คุณนัทวุฒิก็ตอบหลังจากที่อิงได้พูดจบก,ก็จะตอบเฉพาะคําถามที่ตัวเองเห็นว่าตัวเองจะต้องตอบอแต่ว่านี่นะครับหลายจังหวัดที่ผ่านมาพอถามคุณอุอิงนัทธวุฒิเขาพวดมาคุณหมอชนน่านตามมาเห็นไหมอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับที่คิดว่าใครที่ออกแบบเรื่องนี้คิดว่าไม่ต้องการว่า นะครับคิดว่าเป็นการป้องกันกลัวตอบผิดพลาดแต่คุณต้องเสียกับภาวะการเป็นผู้นำนี่ถ้าผมผมเป็นฝ่ายยุทธศาสตร์วางนะผมจะมองเลยว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าอุ้งอิงเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนิทคิดในแง่ยรรุทธศาสตร์นะการวางกลสึทธ์ในการสู้กันจะคิดในแง่ยุทธศาสตร,ร์เลยว่าแสดงว่านี่ไม่ใช่ตัวจริงจะมีตัวจริงอีกคนหนึ่งมันถึงเกิดภาวะทําลายผู้นําหรือไม่ส่งเสริมผู้นําขึ้นมาเพราะว่านี่นะครับไอ้นี่คือเป็นการ ทำให้ผู้นําเนี่ยไม่มีสภาพภาวะของการเป็นผู้นำออนี่เรื่องใหญ่มากนะครับแต่ว่าใครจะมองยังไงก็ว่าไปออนะครับคือหมายความว่าในพรรคเพื่อไทยใครคิดอะไรผมไม่รู้นะฮะออแต่ว่าในสายตาประชาชนพอนานวันเข้าเนี่ยมันก็ภาะวะผู้นำก็จะสูญสิ้นสูญสซม่นออจะมีอีกฝ่ายตรงข้ามเล่นงานนะเพราะว่ากลายเป็นว่าต้องมีพี่เลี้ยงไปโดยตลอดเ,ออเพราะ ภาวะผู้นํานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นคนที่บรรล,ลุนิติภาวะตั้งแต่อายุยี่สิบปีแล้วรัฐธรรมนูญก็ให้สามสิบห้าไปไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้นําจะพาประชาชนกว่าหกสิบล้านคนเนี่ยของประเทศเไปทางไหนคุณเป็นผู้นําแต่ว่านี่นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีภาวะผู้นํำจะต้องมีพี่เลี้ยงโดยตลอดทั้งที่จริงเวทีนี้เนี่ยนะครับ การจะมีทีมเขาอยู่ด้านหลังจะไม่ปรากฏตรงนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องใช้ภาวะการเป็นผู้นําเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแต่ว่านี่กลายเป็นว่าคำถามพื้นๆมากก็ตัดบทนะครับแทรกทันทีนะครับถ้าถือว่านี่คือกลยุทธ์นีนะครับก็ทําอย่างนี้ต่อไปนะนะครับคือหมายความว่านี่คิดว่ามันสําเร็จนะแต่สายตาผมเองเห็นว่านายกรัฐมนตรีต้องสง,ง่างามไม่ใช่ลูกแง่นะ ที่จะต้องมีคนประกบคอยคนมาต้องตัดบทอะไรทันทีนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับคนอื่นๆนะขนาดนี้เอาในทางแบบกันเอาวันนี้ประยุทธ์ยืนสัมภาษณ์อ่ะคนที่ตามประยุท์เอ่ะคุณพีรพันธ์สารีรัตวิภาคประยุทธ์กำลังสัมภาษณ์แทรกตูมเนี่ยประยุทธจหน้าตาอย่างไงอ่ะใช่ใช่บนอนประวิทย์อ่ะรอบข้างเสือสิงห์กระทิงแรดเต็มหมด คนเอนประวิทย์ขณะพูดพูดเนี่ยลองแทรกสิแม้กระทั่งอนุทินสุดารัตน์แม้กระทั่งพิธาก็ตามแต่นี่คู่เปรียบเนี่ถ้าเป็นอย่างนี้นีอ่อาจจะไปเปรียบกับประยุทธจ์จะอะไรอาจจะไม่ค่อย,ค,อยค่อยนั่นกันนะแต่ถ้าไปเปรียบกับพิธานี่จะเสียหายเยอะมากฐานะว่าคนรุ่นใกล้กันเออนี่เสียหา,หาเยเพราะฉะนั้นเ<า>นี่ยนะครับภาวะการเป็นผู้นําทางการเมืองที่จะมาเป็นผู้นําประเทศมันเป็นเรื่องใหญ่มากอื เพราะฉะนั้นนี่นะครับใครจะออกแบบอย่างไรนะครับที่ว่าที่เราตั้งคําถามและไม่มีคําตอบนในการที่จะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่